สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้สะพอนก็อยู่เฮือนอยู่ซานเนาะพี่น้องบ่ฮู้สิไปทางใดว่าเที่ยงนาก็ยังบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าไม้บ่พอก็เลยหยุดการเฮ็ดไว้ก่อนเพราะว่าสั่งไม้เพิ่นบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้อยู่เฮือนบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยสิมาเล่าประสบการณ์ทำงานกทมให้ให้พี่น้องฟังเนาะว่าเฮ็ดงานจักบ่อนเฮ็ดงานอีหยังแหน่เนาะพี่น้อง สะพอนลงกรุงเทพครั้งแรกเนาะพี่น้องลงกรุงเทพครั้งแรกก็ไปกับเอื้อยไปกับสาวแพรนี่แหละเนาะ เอื้อยเพิ่นแบบว่าเพิ่นไปหลายปีแล้วเวลาเพิ่นมาเพิ่นก็มาหับเอาสะพอนจังซี่เนาะมาหับเอาสะพอนสะพอนก็ลงพร้อมเพิ่นเพราะว่าครั้งแรกยันแบบบ่ฮู้นะพี่น้องยันบ่ฮู้ยันแบบว่าเฮายังบ่เคยไปจักเทื่อว่าซี่หั้นนะก็เลยไปนำเพิ่นไปครั้งแรกนะเด้อ ไปเฮ็ดงานงานบ้านเนาะพี่น้องงานบ้านก็ งานบ้านจากอัน คืออัน ซ้อเจ้าของอันชื่อว่าเจ้าของเนาะพี่น้องอันเฒ่าแก่เอื้อยนี่นะเพิ่นมีลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นอัน บ้านลูกสาวเพิ่นน่ะอยู่สุขุมวิทเนาะสุขุมวิทซอยสี่สิบเก้าเพิ่นก็เลยว่ามีน้องสาวบ่ถามเอื้อยเขาเนาะมีมีน้องสาวแล้วลงมาเฮ็ดงานบ้านนำลูกสาวเพิ่นเพิ่นก็ว่า เฮาก็เลยแบบลงไปแต่ว่าไปอยู่นำ ลูกสาวเฒ่าแก่เอื้อยแหละเนาะไปอยู่เฮ็ดงานบ้านนำเพิ่นแต่ว่าเอื้อยก็สิเฮ็ดอยู่บ่อนอยู่ปัจจุบันนี่หั้นเด้พี่น้องบ่อนที่ว่าร้านเป็ดนั่นแหละเนาะแต่ข้อยก็เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดแล้วก็ คือว่าแหละเนาะพี่น้องตอนนั้นก็ อายุสิบห้าสิบหกเนาะอีกอย่างก็คนบ่เคยไปกรุงเทพจักเทื่อก็ สิคิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านแล้วก็ สิแบบว่าเหงามันผัดเป็นบ้านเดี่ยวเนาะพี่น้องเป็นบ้านเดี่ยวแล้วก็ค่อนข้างจะเหงาหมู่เพื่อนก็บ่มี มีแต่ มีแต่ยายคนหนึ่งแล้วก็อัน มีคนโคราชอยู่สองคน คนโคราชเบิดหั้นแหละเนาะสามคน แต่มียายผู้หนึ่งแล้วก็มี มีอันเอื้อยนะสองคนเนาะที่เพิ่นไปอยู่ก่อนน่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนลาวนี่สิบ่ได้มีนะหั่น บ้านเดี่ยวมีแต่กำแพงอ้อมบ้านกำลังใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบเหงาขึ้นฮอดบ้านอยู่ได้เดือนเดียว อยากออก อยากออกบัดนี้อัน แต่ว่าลูกสาวเราก็ใจดีเด้พี่น้องอัน เราบ่ได้มีลูกเนาะบ้านหลังใหญ่เราอยู่สองคนนะพี่น้อง อยู่สองคน อยู่สองคนผัวเมียเนาะกับแฟนเรานะแบบเราก็ยังบ่ได้มีลูกสิเราก็ใจดีใจดีดีอยู่หั่นพี่น้องแต่แบบว่างานก็บ่ได้หนักปานใดแต่ว่า แต่ว่าเฮาอะแบบ แบบมันเหงา มันบ่มีหมู่มีหยังมันบ่ได้คืออยู่แถวบ่อนสาวแพเพิ่นอยู่เนาะยังว่าเออเป็นอิสระอยากไปไสก็ได้ แต่อันนี้แบบว่า มันบ่ได้ออกไปไสมันอยู่แต่กำแพงบ้านอ้อมเบิดหั้นนะพี่น้องแบบ ไปใหม่ๆมันก็อยากไปไสก็บ่รู้จักไปแน่เนาะแล้วก็แบบเรายังบ่เคยไปเราก็บ่กล้าออกไปไสผู้เดียว ก็ค่อนข้างจะเหงาแล้วก็ ความรู้สึกก็คิดฮอดบ้านแรงแรงลงไปกรุงเทพใหม่ๆหั้นเนาะ เท่าที่ข้อยจำได้ ตั้งแต่สองพันสิบสามบ่หรือว่าสองพันสิบสองแหละข้อยไปค่ะพี่น้องประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วก็ออกออกจากหั้นแล้วก็เราก็ใจดีลูกสาวซ้อแล้วก็มาส่งมาส่งอยู่บ้านแม่แล้ว บ้านแม่เราก็คือว่าบ้านซ้อบ้านที่เอื้อยข้อยเฮ็ดงานนี่แหละเนาะ มาส่งแล้วก็บัดนี้ก็ หางานใหม่บัดนี้หางานใหม่นี่แหละ เอื้อยกับพี่อ้ายอะไรก็เพิ่นหาให้ หาให้สรุปแล้วไปอยู่เยาวราชพี่น้อง เพิ่นก็พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เยาวราชเนาะแต่กี้ อยู่ร้านอาหารนี่แหละพี่น้องร้านอาหารแบบอาหารไทยอาหารจีนมีเบิดเนาะก็ไปอยู่อีกพี่น้อง ไปอยู่นะหั่นก็บ่เป็นอิสระอีกแบบว่า เขาพักข้างบนร้านน่ะเนาะเวลาฮอดยามเข้างานก็ เข้ามาเข้างานลงมาเฮ็ดงานอยู่ข้างล่างเขามาเสิร์ฟอาหารเนาะเวลายามเลิกก็ขึ้นไปนอนข้างบนมันก็บ่ได้ไปไสแล้วก็ จักเป็นหยังแต่กี้สงสัยอายุยังน้อยแล้วก็แบบว่า บ่มีความอดทนหั้นนะพี่น้องอายุยังน้อยแล้วก็บ่มีความอดทน คิดฮอดบ้านแหน่มื้อใดก็คิดฮอดบ้านแล้วก็โทรโทรเบอร์ไทยมาเบอร์ลาวนี่ก็ค่อนข้างจะแพงห้าสิบบาทนี่เว้าคราวเดียวเบิดคราวเดียวเบิดช่วงน่ะก็บ่ค่อยมีเงินแหน่พี่น้องมีเงินละเล็กละน้อยน่ะก็ซื้อแต่บัตรเติมเงินโทรมาหาพ่อแม่เนาะเพราะว่าคิดฮอดบ้านแฮงหั้นเด้พี่น้อง นะหั้นก็อยู่ได้เดือนหนึ่งอีกพี่น้องอยู่ร้านอาหารน่ะก็ อยู่ได้เดือนหนึ่งก็ออกอีก ออกบัดนี้หา สะพอนก็จำบ่ได้ว่าไปเฮ็ดงานไสต่อออกจากหั้นเนาะ เท่าที่จำได้ก็มีว่า อยู่ราชวิถีก็เคยเฮ็ดพี่น้องงานค่ะแต่มันเฮิงเลยเนาะเราก็จำบ่ได้ว่า ไปเฮ็ดบ่อนใดก่อนบ่อนใดหลังแต่ครั้งแรกอีหลีนะเฮ็ดงานบ้านนี่ข้อยเว้าหั้นเนาะ แล้วก็กายหั้นก็บ่ฮู้ว่าเฮ็ดงานอิหยังก่อนอยู่ราชวิถีค่ะ เฮ็ดงานอันขายของเด้พี่น้องขายของอันอยู่เทิงตึกหั้นเด้ ขึ้นไปชั้นเก้าชั้นสิบมันสิมีสองร้านร้านชั้นเก้าร้านหนึ่งและชั้นสิบร้านหนึ่งอันตึกผู้ป่วยนอกหั้นเนาะพี่น้อง ก็ขายนมจีบซาลาเปากาแฟ เอาง่ายก็ของอยู่ของกินเนี่ยมีครบเบิดข้าวต้มขนมผลไม้เนาะกระพงกาแฟก็มี อยู่ในหั้นก็ อยู่ปีกว่าเลยพี่น้องปีหนึ่งหนึ่งปีก็ประมาณสองสามเดือนนี่แหละ ก็ค่อยมาบ้านบัดนี้ มาบ้านมาเฮิงเฮิงมาเป็นเดือนเดือนกว่าจังลงไปบัดนี้ พอลงไปแล้วแบบว่า เพิ่นก็รอเราบ่ได้อะนะมันเฮิงเรามาบ้านเฮิงเนาะเพิ่นก็เลยรับคนงานคนใหม่ บัดนี้ค่อยลงไปแล้วก็รู้สึกว่าที่จริงเขาเขาก็ให้เฮ็ดหั้นแหละเขาบ่ได้ว่าเออคนงานหลายแล้วเนาะแต่เรารู้สึกแบบว่าอึดอัดคนงานหลายมันผัดแบบ ก็เลยโอ๊ยจักคิดจั่งใดแต่กี้ก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้อง อยู่ได้ปีกว่าลงพอขึ้นมาบ้านลงกลับลงไปอีก ออกอีกพี่น้องออกมันก็จักไปเฮ็ดงานไสข้อยก็ลืมแหละแต่ว่าเฮ็ดหลายหม้องอยู่เนาะ มีไปเสียบหมูปิ้งอยู่อันนั้นก็มีพี่น้อง เสียบหมูปิ้งอยู่อยู่ไสนะ จักภาษาอุทิศซอยเท่าใดแหละอยู่ฝั่งฝั่งทนพู้นเนาะบ่แม่นภาษาอุทิศแบบอันนั้นนะ บางประกอบอิหยังนี่นะลืมแล้วข้อยก็เนาะทั้งผู้และพังทนน่ะเคยไปอยู่เทื่อหนึ่งพี่น้องเสียบหมูปิ้ง เสียบหมูปิ้งนี่ถ้าไปใหม่นี่เขาให้เสียบ เขาให้เสียบ โบกให้เสียบประมาณมื้อละ สามสี่ กล่องเลยพี่น้องกล่องมันก็กล่องประมาณนี้เนาะ คือโตเสียบแล้วได้ สามสี่ กล่องกล่องนึงมันสิมีจักไม้จักไม้มันก็ลายไม้เนาะคือแบบมันนั่งเสียบก้มหน้าก้มตาอยู่เบิดมือเบิดเว้นนะพี่น้องรถ ตะกี้กะ ตะกี้กะประมาณมื้อละสองร้อยบาทนี่แหละเนาะ เสียบหมูปิ้งค่ะแต่ว่าเฮ็ดงานบ้านครั้งแรกนะข้อยลืมเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง เพิ่นให้เดือน ห้าพัน เดือน ห้าพัน หลายปีที่แล้วก็ถือว่าเพิ่นให้แพงอยู่เพราะว่าเพิ่นก็เห็นว่าเออเป็นน้องสาวอันคนงานแม่เพิ่นน่ะเนาะเพิ่นก็ใจดีหลาย อันเจ้นะเพิ่นก็ใจดีหลายเดือน ห้าพัน บ่อนข้อยเว้าอยู่เยาวราชก็เดือน สี่พันห้าร้อย เฮ็ดบ่อนละเดือน แต่บ่อนข้อยเว้าอันอยู่ราชวิถีเนาะพี่น้องสิเว้ากลับไปกลับมาพี่น้องอย่าพางงเด้อข้อยลืมเว้าว่าเพิ่นให้เดือนเท่าใดเนาะราชวิถีค่ะ เข้าใหม่มื้อละสองร้อยสี่สิบพี่น้องแต่ข้อยอยู่ฮอดปีหนึ่งปีกว่าเพิ่นก็ขึ้นให้มื้อละสามร้อย แล้วก็หั่นแหละได้มื้อละสามร้อยแล้วก็ออกอีกพี่น้องแล้วก็คือเขาว่าอันหมูปิ้งเสียบหมูปิ้งแห้งกระเต็กได้มื้อละสองร้อยแต่แบบว่า มันนั่งก้มหน้าอยู่เบิดมื้อนะพี่น้องมันก็เลยแบบ มันหน้ามืดตาลายไปเบิดเลยมันก้มหน้าลายเนาะแบบเสียบหมูปิ้งนะพี่น้องต้องเสียบให้ได้แบบ คือของเจ้านี่ต้องเสียบให้ได้เฮ็ดงานใหม่ต้องเสียบให้ได้เท่านั้นเท่านั้น ต้องเสียบให้ได้สี่กล่องสี่กล่องก็ได้สองร้อยบาท ข้อยก็โอ้ยเมื่อยหลายเพราะว่า คืนสิแบบนั่งอยู่ซื่อก็ตามมันก้มหน้าอยู่ตลอดแบบ เวลาเฮาแนมไปทางอื่นสินะมันหน้ามืดตาลายเบิดก็เลย บ่ไหวอยู่ได้เศร้ากว่ามื้ออีกออกบ่ฮู้ได้เงินเท่าใดพี่น้องร่อนขนาดเลยตะกี้นะ อยู่ได้เศร้ากว่ามื้อออกได้เงินจักได้เงินเท่าใด ผัดเฮาผัดซื้อกินแหน่มันก็เลยบ่ค่อยเหลือเนาะ ออกบัดนี้กลับกลับเข้าอัน กลับฝั่งกลับเข้ามาบ่อนหาเอื้อยคือเก่าอีก เอื้อยเพิ่นก็ยังให้นี่แหละตอนนั้นบ่แบบไปอยู่ไสก็บ่ได้อยู่ไสก็บ่ได้หั้นเนาะสาวแพมีแต่สาวแพหางานให้เพิ่นก็เมื่อยแล้วเพิ่นก็บ่จักเฮ็ดงานบ่ว่างแน่ก็ต้องหางานให้ข้อยอีกโอ้ขนาดเลยข้อยค่ะพี่น้องไปอยู่ไสก็บ่ได้ตะกี้เนาะ บ่อนนานเนี่ยก็ปีกว่าเพิ่นค่อยว่าโรงพยาบาลราชวิถีแหละเนาะขายพวกกาแฟกาแฟแหละผลหมอกละไม้แหละเนาะ ขนมจีบซาลาเปา ออกจากงานหมูปิ้งบัดนี้พัด จักไปอยู่ไสอีกมีอีกบ่อนหนึ่งแต่ข้อยบ่ฮู้ว่าอยู่ไสก่อนอยู่ไสหลังข้อยลืมเลยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันนาน อยู่ลาดหญ้าก็เคยอยู่พี่น้องเอ้ยลาดหญ้าก็เฮ็ดงานร้านอาหารคือเก่า ร้านอาหารก็สิเป็นเถ้าแก่เดียวกันกับอยู่เยาวราชแหละพี่น้อง เจริญชื่อร้านก็เจริญไทยสุกี้เนาะก็สิมีอาหารไทยอาหารจีนคือเก่าอะไรเนาะอาหารหลากหลายแบบอะไรเนาะ พวกอันสุกี้หม้อไฟยังก็มีเบิดหั้นนะพี่น้อง แบบราคาแพงๆขึ้นไปหั้นเนาะ พวกเหล้าเบียร์ยังก็มีเป็นร้านใหญ่ใหญ่นะพี่น้อง คนงานรวมทั้งเบิดทั้งแม่ของแม่ครัวพ่อคอกพ่อครัวนี่คือแบบ เศร้ากว่าคนสามสิบคนนะพี่น้องเอ้ย เฒ่าแก่เพิ่นก็ประมาณคุมร้านอยู่สามสี่คน ร้านนะสิแบบว่าบ่ได้จดได้พี่น้อง แบบเด็กเสิร์ฟนี่แบบลูกค้าสั่งอาหารบ่ได้จดแบบใช้แบบไอทีเขาเอิ้นไอทีเนาะใช้แบบโทรศัพท์กดไปแล้วมันก็สิบินบินมันก็สิไล่ขึ้นอยู่คอมเพิ่นอยู่พุ่นเนาะอยู่เคาน์เตอร์เพิ่นพู้อยู่บนเจ้าของเพิ่นคุมหั้นนะพี่น้อง เฮ็ดนะหั้นได้ประมาณห้าหกเดือนมั้งพี่น้อง ห้าหกเดือนนี่แหละประมาณนั่นแหละเฮ็ดนะหั้น อันนั้นก็บ่มักอีกมีแต่บ่มักนะแบบว่า มันเป็นอะไรมันอยากอยากอยู่แถวเอื้อยสินะอยากอยู่แถวเอื้อยข่อยแบบว่า มันเป็นอิสระหั้นนะแบบ เลิกงานมาก็อยากไปไสก็ได้ไปข่อยมักแนวนั้นเนาะแล้วก็คนบ้านเฮาก็หลายอยู่แถวเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะอยู่แถวอันสาวลาวสวรรค์อยู่แถววัดดงแคนี่นะพี่น้อง แต่ข่อยผัดอยู่พังทนบัดนี้มันผัดคนบ้านตัวเองก็บ่มี แล้วก็เลิกงานมาก็ คือเฒ่าแก่เพิ่นสิล็อกหน้าบ้านไว้เฮาก็ขึ้นนอนข้างบนข้างบนทางเทิงร้านหั้นเนาะก็สิมีแบบห้องสาวโสดก็สินอนรวมกันแล้วก็ห้องชายโสดก็สินอนรวมกันเนาะห้องผู้ชายก็อยู่แต่ผู้ชายห้องผู้หญิงอยู่แต่ผู้หญิงหั้นนะถ้าคนโสดนะถ้าคนมีคู่ก็อีกแบบหนึ่ง ก็ไปอยู่หั้นได้ห้าหกเดือนก็บ่มักอีกอยากออกไปไสก็บ่ได้ออกวันหยุดก็บ่มี เงินเดือนให้เพิ่นให้เดือนเจ็ดพันแต่ว่าเราซื้อกินข้าวเองทุกอย่าง ของในร้านนี่ก็ กินได้แต่ข้าวเปล่าของในร้านเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้กินเลยนะพี่น้องเดือนเจ็ดพันก็สิแบ่งออกเป็นสองงวดเนาะพี่น้อง วันที่สิบหก แล้วก็วันที่หนึ่งเงินออกค่ะงวดละสามพันห้าเนาะ วันที่หนึ่งสามพันห้าวันที่สิบหกสามพันห้าสินะแต่ก็บ่ค่อยเหลือดอกพี่น้องแต่กี้อีกอย่างก็ข่อยกินหลายเป็นคนกินหลายเนาะ ไปซื้อกินนั่นกินนี่มื้อหนึ่งก็เบิดเท่าใดเลยเครื่องเครื่องใช้ของซอยเฮาอีกก็เบิดแล้วมันบ่อยากคุ้มค่าแล้วก็ เวลาเลิกงานมาอีกพี่น้อง เลิกงานมาก็ เฒ่าแก่เพิ่นสิบ่ให้ไผถือเลยได้กุญแจนะคือแบบ เพิ่นนี่สิแบบเข้มงวดอีหลีบ่ให้ออกเลย เลิกงานประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มบางมื้อก็เที่ยงคืนแล้วแต่ลูกค้าออกไวออกช้าเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้างานแปดเก้าโมงเช้า แล้วก็กลางเว็นก็มีพักเบรกหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงก็ว่ากันไป แล้วก็เลิกงานเที่ยงคืนบัดนี้ มันเวลาอันอันนั้นเซวอกเซเว่นก็อยู่ไกลต้องปั่นจักรยานไปซอยเปลี่ยวๆพู้นมันบ่สะดวกเนี่ยมันบ่คืออยู่แถววัดดงแคแถวฝั่งแบบบ่มันเจริญเจริญนะพี่น้อง ก็เลยโอ๊ยบ่คักบ่แน่ว่าแบบบ่คักวันหยุดก็บ่มี เลิกงานก็เที่ยงคืนตีหนึ่งบางมื้อค่ะบางทีลูกค้ากินเหล้าเพิ่นบ่ลุกจากเทื่อโต๊ะใหญ่ๆนี่เนาะพี่น้องเพิ่นกินเหล้าแบบคนอื่นเมื่อเบิดแต่เพิ่นโต๊ะเพิ่นยังบ่ยอมลุกเราก็ต้องรอลูกค้าลุกก่อนเนาะลูกค้าเมื่อก่อนจังเก็บได้ว่าซี่นะ ก็บ่คักอีกมาบ้าน มาบ้านนี่แหละมาอยู่บ้านช่วงหลังสงกรานต์บัดนี้พี่น้องมาบ้านประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละดำนาแล้วข้าวกำลังเริ่มเป็นกอเขียวงามหั่นเด้ ลงไปใหม่บัดนี้ ลงไปใหม่เลยไปอยู่อยู่บนคอยอยู่ปัจจุบันค่ะพี่น้องบัดนี้ ไปอยู่อันนั้นก็ อันนั้นก็จักไผเว้า เออตอนแรกหาสิย่างไปหางานย่างไป อันบ่อนเอื้อยคอยอยู่ผัดมีมีผู้หญิงหลายคนเด้หมู่คู่มีสาวแหลมแล้วก็จักไผอีกข่อยก็ลืมเลยตะกี้ก็หลายคนมีอยู่หกเจ็ดคนย่างไปหางานนำกันนะพี่น้องไปหางานให้ข่อยนี่เนาะเขาเลิกงานแล้วเขาพาย่างไปเลาะหางานว่ามีบ่อนใดสิฮับบ่นะ พอย่างไปหนึ่งพอดีอันเห็นร้านขายบะหมี่เนาะเพิ่นรู้จักกับเจ้ข่อยปัจจุบันนี่นะเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่านี่เด้เจ้อันนี้เราบอกว่า เราบอกว่าถ้ามีคนงานมาเลยบอกเราในเด้อเราว่าหาคนงานเราฝากบอกว่าเราต้องการคนงานในห้านนั่นนะห้านนั่นก็เลยบอก บอกมันเขาก็เลยไปสมัครก็บ่ได้ไกลกันดอกใกล้ๆกับบ่อนเอื้อยแหละพี่น้องบ่อนข่อยเฮ็ดงานปัจจุบันหั้นเนาะ ไปสมัคร ตอนแรกก็บ่ฮู้หรอกว่าเราขายอิหยังเนาะ ก็สิเป็นห้านรถเข็นนี่แหละห้านเราปัจจุบันพี่น้องรถเข็นริมฟุตบาทเด้เนาะ ก็สิเพิ่นก็สิขายตื้อฮวนหรือว่าเกาเหลาเครื่องในหมู เกาเหลาเครื่องในหมูก็คือแบบ พวกมีทุกส่วนของหมูนะพี่น้องมีสิบกว่าอย่างเนาะของหมูค่ะ ต้มต้มแล้วก็สิต้มใส่น้ำผักกาดดองใส่กระเทียมพริกไทยทุบลงไปเนาะแล้วก็เครื่องปรุงก็สิเป็นคือเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนี่แหละพี่น้อง ไปอยู่น้ำเรา ย่างไปก็บ่ได้ไกลดอกแบบย่างลัดซอยไปใกล้ๆกันหนึ่งเนาะ อยู่น้ำเราหัดแต่ว่าในนี่ก็งานก็ค่อนข้างจะหนักหนักหนาสาหัสอีหลีบัดข่อยคนงานคนเดียวบัดขายดีพี่น้องวันนี้ ริมฟุตบาทก็อย่าแต่ขายดี แบบว่าขายดีสนิทที่แบบว่า เก็บจานก็บ่ทัน แบบเสิร์ฟก็บ่ทันบ่จักอยากเสิร์ฟน้ำบ่จักอยากเสิร์ฟอาหาร บ่จักอยากรับออเดอร์บ่จักอยากล้างจานผู้เดียวนี่พี่น้อง คือลาว เจ้แล้วก็พ่อของเราเนาะ เราสิเป็นคนจีนพี่น้องพ่อเรากับเจ้ เออสองคนสามคนถึงข่อยนี่เกือบตายแต่ละมื้อค่ะพี่น้องเอ้ยแบบเมื่อยลีรอเลิกงานมานี่เมื่อยเมื่อย มือข่อยนี่แบบตามง่ามมือตามซอกมือนี่นะพี่น้องเปื่อย เปื่อยลีรอ พวกอันเท้าพวกหยังนี่ก็เวลาเราล้างจานเนาะมันคำสิใส่รองเท้าบูทมันก็บ่สะดวกหั้นนะเพราะว่ามันมันแคบนะพี่น้องเวลาล้างหม้อล้างหยังมันก็เข้าไปในเกิบคือเก่าอีกมันก็เลยเข้าไปในเกิบบูทคือเก่ามันก็เลยยิ่งเฮ็ดให้เปื่อยกว่าเก่าฮะเลยบ่ใส่บ่ใส่นี่น้ำกัด น้ำกัดแสบอ่องฮ้อนแดงไปเบิดเลยพี่น้อง มือนี่ก็เปื่อยเปื่อยดีรอแล้วก็เป็นผื่นนี่เป็นผื่นเต็มแดงอยู่ทั้งแสบทั้งเจ็บทั้งหยัง แต่ข้อยก็งงตัวเองว่าบ่อนที่เมื่อยที่สุดหนักที่สุดหั้นข้อยอยู่ได้จั่งใดบ่อนอื่นหั้นสบายกว่าหั้นข้อยเป็นหยังข้อยคือบ่อยู่หั้นนะ แต่เลาก็ ว่างหั้นไปอยู่ใหม่ๆเนาะห้าหกปีที่แล้วข้อยอยู่นำเลาหกปีพี่น้อง เลาให้เงินเลาว่ามื้อละสามร้อย แต่ว่าข้อยน่ะพักนำเอื้อยข้อย นอนนำเอื้อยข้อย เวลาตอนเช้าเวลาเฮ็ดงานก็ย่างมาเฮ็ดงานนะแต่กินข้าวก็กินแต่คาบเช้านำเพิ่นหั้นกินตื้อหัวนั่นของเพิ่นขายแหละกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยนะพี่น้อง มันแนวกินกับข้าวสวยเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ว่าลูกค้าคนจีนๆพี่น้อง ลูกค้าคนจีนๆแล้วก็ลูกค้าภาคอีสานแหน่เนาะลูกค้าที่ขับแท็กซี่ขับสามล้อแล้วก็ลูกค้าคนจีนมักกินเนาะพี่น้องอะนะคะแบบลูกค้ามีแต่ลูกค้าประจำพี่น้องเอ้ยจนแบบว่า ลูกค้ามาแต่ละคนจนได้อื้นเอิ้นชื่อข้อยเพราะว่าเห็นข้อยอยู่นานเลยนะผู้ใดมาก็โอ๊ยยังอยู่อีกเนาะอยู่นานอะลีคนนี่เพิ่นว่าปกติก็ เห็นผู้ใดมาอยู่นำเลาก็ลูกค้าเว้าหั้นนะ บ่เกินอาทิตย์หนึ่งบางคนมื้อหนึ่งสองมื้อก็เปิดเลยแบบว่าอย่างเฮิงสุดก็ เดือนหนึ่งสองเดือนก็เปิดเลยเพราะว่างานมันหนักมันเมื่อยแล่นเฮ็ดทุกอย่างผู้เดียว เพราะว่า กินอันนี้นะเขากินไวพี่น้องเอ้ยบ่ได้ช้าคือก๋วยเตี๋ยวได้แบบ กินข้าวเดียวแล้วเลย บ่จักจะเก็บโต๊ะผู้รอนั่งก็ยืนรอนั่งกำอยู่หั้นนะจั่งซี้นะ ทั้งใส่ถุงทั้งอิหยังนำแบบ ส่วนมากอันนี้บางคนก็ว่ากินที่ร้านมันสิแซ่บกว่าเนาะ คือแบบว่า กินข้าวเดียวลุกข้าวเดียวลุกหั้นนะข้าวเดียวหนึ่งลุกเลยไปเก็บโต๊ะนำก็บ่ทันผู้รอนั่งก็กำอยู่แบบ มันสารพัดสารเพไปเบิดแบบเมื่อยอีหลีค่ะ ทั้งมือมืออิหยังนี่ก็เปื่อยไปนำเพราะว่าข้อยล้างคนเดียวล้างก็บ่ได้มีหน้าที่ล้างอย่างเดียวเนาะพี่น้อง แล่นเสิร์ฟแล่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล่นทุกอย่าง แต่เจ้กับพ่อเพิ่นก็ หั่นเนาะหั่นเตรียมหั่นเตรียมนี่หั่นเนื้อหมูตักให้ลูกค้าก็ยังสิบ่ทันนะข้อยนี่แล่นบ่จักอยากล้างจานบ่จักอยาก โอ๊ยเก็บโต๊ะสารพัดเสิร์ฟน้ำรับออเดอร์ คือ ต้องใช้ความไวนะต้องคล่องแคล่วนะพี่น้องเอ้ย มีลูกค้าก็ว่า คล่องแคล่วเนาะเพิ่นน่ะลูกน้องคนนี้บ่คล่องแคล่วได้อยู่มานานเนาะพี่น้อง อยู่นำเพิ่นมา ประมาณหกปีนี่แหละพี่น้องถึงปัจจุบันนี้เนาะ ประมาณหกปี เริ่มแรกเพิ่นให้มื้อละสามร้อย สามร้อยแต่กี้หกปีที่แล้วก็ถือว่าได้อยู่ก็ถือว่าเออเพิ่นก็ให้พอสมราคาอยู่เนาะ แล้วก็พอข้อยอยู่ไป ปีหนึ่งสองปีเพิ่นก็ขึ้นให้ สามร้อยก็เป็นอยู่ไปเฮิงไปก็สามร้อยห้าสิบ แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปอีกอะปีหนึ่งสองปี ปีกว่าสองปีขึ้นให้ สี่ร้อย แล้วก็ วังบ่เฮิงนี่ขึ้นวัง วังปีกายนี่นะวังปีกายหรือปีซืนนี่แหละเพิ่นก็ขึ้นให้มื้อสี่ร้อยเห็นข้อยอยู่เฮิงเนาะเพิ่นก็ใจดีอยู่เจ้ค่ะท้อแต่ว่ามันขายดี มันขายดีแล้วผัดเฮาลูกน้องผู้เดียวแล้วเฮาเมื่อยนะพี่น้อง รวมถึงเจ้าของแล้วก็แค่สองสามคนหนึ่งแล้วมันเมื่อย ลาดริมฟุตบาทก็แม่นแต่อันนี้ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องขายดี เพราะว่า มันบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดขายนะพี่น้องแล้วผัดสูตรของเรามันผัด ดั้งเดิมมาหลายรุ่นเลยเนาะตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วแล้วก็ รุ่นปู่ของเราน่ะเราเอิ้นอากงเนาะตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าพี่น้องสืบต่อกันมาขายตือฮวนมาจากเมืองจีนเนาะตะกี้แล้วว่าเราว่าเล่าให้ฟังว่า ตะกี้หามาจากเมืองจีนนั่นอากงเราหาหาบขายเริ่มแรกนะหาบขายยังบ่ได้มีร้านเป็นของตัวเอง ลูกค้าก็ติดลูกค้าก็แบบ ลูกค้าก็อันแบบว่าเราว่า ตอนเรายังน้อยก็มาซอยพ่อขายลูกค้าก็เห็นเราแต่ตอนน้อยๆลูกค้าก็แบบ เอาง่ายๆก็อายุก็หลายไปตามๆกันเลยเนาะแบบ หลายคนหลายรุ่นมา ลูกค้าก็ว่าโอ้ยบางคนก็แบบว่ารุ่นพ่อกินแล้วก็รุ่นลูกก็พาลูกมากินลูกก็ติดใจมากินอีกแบบว่า ตือฮวนแล้วมันของหายากนะพี่น้องบางห้านก็มีแต่ว่า ลูกค้าส่วนมากบอกว่าบางห้านนะเครื่องในมันมีกลิ่น พวกไส้พวกหยังเขาล้างบ่สะอาดแล้วมันมีกลิ่นเนาะเขาสิมีวิธีล้างวิธีเฮ็ดของเขาดอกข้อยก็เห็นอยู่ข้อยก็ ข้อยก็เฮ็ดนำเลาตอนเช้าเนาะตอนเช้าข้อยไปข้อยก็ต้มซอยเลาซอยกันเฮ็ดทุกอย่างหั้นแหละ แต่ว่าเวลาเก็บร้านก็มีแต่ข้อยล้างแต่คนเดียวมันก็บ่ไหวนะพี่น้อง ก็มานี่เป็นหยังเพิ่นจังบ่อยากรับลูกน้องเพิ่ม รับเพิ่มพี่น้องแต่บางคนมาเฮ็ด สองสามมื้อมีแต่ไปมีแต่ไปมีแต่ไปเนาะบ่มีผู้ใดอยู่ได้ บ่ให้ว่ามีแต่คนท้วงว่าเออข้อยคือทนว่าคือทนอยู่ได้แบบ งานหนักขนาดนี้คือสิเมื่อยเนาะลูกค้าเห็นว่าโอ้ยเมื่อยแล้วเนาะว่าผู้เดียวจั่งซั้นจั่งซี้ก็เมื่อยข้อยว่า บางทีอันพวกอัน คนอีสานเนาะเพิ่นมาขับขับแท็กซี่เพิ่นก็แวะกินเมื่อยบ่ล่ะเมื่อยหั้นแหล้วเฮาว่าก็ว่าเนาะว่าผู้เดียวเพิ่นก็ถามเออตาสงสารเนาะคือสิเมื่อยคักว่าแล่นหั้นแล่นนี่ผู้เดียวล้างถ้วยล้างจานก็จนมือเปื่อยก็เมื่อยหั้นแหละพี่น้องแต่ จักเฮ็ดจั่งใดเนาะแบบว่าที่อยู่ได้เพราะอิหยังงานหนักกว่าบ่อนอื่น เมื่อยกว่าบ่อนอื่นแต่อยู่ได้เพราะหยัง อยู่ได้เพราะมันเป็นอิสระพี่น้องอยู่หั่นนะ คือแบบเฮาพักกับเอื้อยเนาะ พักกับเอื้อยเลยตอนเช้าเลยย่างไปเฮ็ดงานเลิกงานมาก็มาห้อง แล้วก็อยู่ ตะกี้นะมันมักคิดฮอดบ้านเนาะก็อยู่กับเอื้อยแหน่ก็เลยอยู่ได้แล้วก็เห็นคนบ้านตัวเองแหน่อยู่แถวน่ะแล้วก็มันสะดวกสบายอยากไปซื้อหยังก็ใกล้ๆเซเว่นก็ใกล้ๆแบบอยู่บ่อนเจริญหั้นนะเอาง่ายๆอยู่บ่อนเจริญมันสะดวกสบายแหน่แล้วก็เป็นอิสระแหน่เวลาเลิกงานเราอยากไปไสก็ไป เข้างานนี่เข้างานตีสามเนาะพี่น้อง ตีสามนี่ข้อยก็ย่างไปเฮ็ดงานละ แล้วก็บ่ายสองนี่ก็เลิกอีกอย่างมันเลิกแต่เว้นแน่ก็เลยแบบว่าเอออยู่ได้ ถึงสิตื่นเช้าก็เลิกแต่เว้นก็เฮาก็มีเวลาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่มีเวลาไปลิ้นไปเที่ยวสินะแบบมันเป็นอิสระอยากกินหยังเฮาก็ซื้อกินเองว่าสิหั้นนะกินกินนำเลาก็กินแต่ตอนเช้าตอนไปเฮ็ดงานเนาะตอนเที่ยงเฮาก็มากินอยู่ห้องกับตอนแลงหั้นนะ แล้วก็อยู่หั้นมันก็อยู่กับเอื้อยแน่ เพราะว่ามันใกล้กันกับบ่อนสาวแพเฮ็ดงานบ่อนเพิ่นเฮ็ดน้ำร้านเป็ดน้ำซ้อนี่นะพี่น้องมันใกล้กันเขาเลยย่างมาพักนำเพิ่นเป็นอิสระแน่ แบบสะดวกสบายแน่ก็เลยอยู่ได้คืนสิหนักคืนสิหยังก็อยู่ได้ บัดทีบ่อนข้อยเว้าก่อนๆมาหาสบายงานสบายแน่ก็บ่ได้สบายพิลึกดอกงานมันก็ต้องเมื่อยแน่เนาะแต่ว่ามันก็ไคกว่าหั้นแต่ว่าอยู่บ่ได้เพราะว่ามันบ่เป็นอิสระแบบ แบบเราบ่มักหั้นนะเอาง่ายๆอีกอย่างก็บ่มีคนบ้านตัวเองแน่แบบมันก็เหงาก็หยัง แล้วก็อยากไปไสก็บ่ได้ไปอยากกินหยังก็มันอยู่ห่างไกลมันยากหั้นนะ อยู่นี่มาประมาณหกปีเนาะพี่น้องบ่อนขายตือฮวนบ่อนอยู่นำเจ้เจ้เลาก็พ่อเลาก็ใจดีหลาย ใจดีอีหลี บางทีถ้าเห็นเราเมื่อยเห็นเราหยังเลาก็ยื่นพิเศษอยู่ได้พี่น้อง เทื่อละร้อยสองร้อยแล้วว่า เลายื่นพิเศษเลาก็ว่าเออเลาก็เว้าเราอยู่ได้ว่าเออขยันเลาก็ว่า เราลูกน้องคนนี้ขยันเลาว่าแล้วก็อยู่นานที่สุดแล้วว่าผู้อื่นน่ะ ผู้อื่นน่ะอยู่มื้อหนึ่งบางคนก็บ่พอสองชั่วโมงก็ออกเลยแล้วว่าอาทิตย์หนึ่งก็ออกแล้วบางคนน่ะอยู่บ่ทนอันนี้พ่อเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็เว้าเนาะพ่อกับเจ้เลาก็ใจดีเลาก็เว้าอยู่เออ อยู่ทนเนาะเพิ่นเว้าข้อยหั้นนะแบบว่า เพิ่นก็ค่อยมาเพิ่นก็บ่ได้อยากให้มาดอกว่าพื้นเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าค่อยมาก็ คือสิจักสิมีผู้ใดช่วยเหลือเพิ่นหั้นนะเพราะว่าผู้อื่นอยู่ก็อยู่บ่ได้ ว่างานมันหนักเนาะ แต่ข้อยเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยากให้ข้อยมาดอกว่าพื้นอีหลีนะ แบบว่า ยื่นให้ข้อยเอาใจข้อยนะเห็นข้อยเมื่อยแล้วย้านข้อยออกหั้นนะข้อยก็อยู่ได้นำตัวนั้นแหน่เลาก็ใจดีแหน่เวลาเวลาสิออกอีหลีก็คิดสงสารเลาหั้นนะแต่กี้หั้นนะ เวลามาบ้านมาบ้านก็กลับลงไปเฮ็ดบ่อนเก่าอีก อยู่ในหั้นมาห้าหกปี มามาก็ลงไปเฮ็ดอีกมาก็ลงไปเฮ็ดอีกเนาะ เพราะว่าเลาก็ใจดีเลาก็ใจดีเลารู้ว่าเราเฮ็ดงานหนักเลาก็ยื่นเงินพิซงพิเศษให้ บางทีคาบเที่ยงนี่เผื่อเราสิเลิกงานก็บ่ายสองแม่นบ่พี่น้องเลาก็สิซื้อขนมปังพวกนมพวกอิหยังมาไว้ให้หลังบ้านให้เรากินไปนำให้ล้างของไปนำว่าถ้าเก็บร้านแล้วแหละคือข้อยสิล้างของล้างของแล้วเบิดเตรียมหั้นเตรียมนี่แล้วเบิดข้อยจั่งสิกลับเมือห้องบ่อนเอื้อยอยู่หั้นเนาะก็ประมาณนี้แหละ ที่ข้อยมานี่ก็ มาเกือบสองเดือนเลยพี่น้องมาจากกทมนี่เนาะ มาก็ขึ้นฮอดบ้านนี่แหละมายามบ้านแต่ก็สถานการณ์สิก็คือสิบ่ได้ไปแล้วแหละพี่น้อง แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่อยากไปลิ้นอยากไปเยี่ยมว่าอยากไปเยี่ยมยามเพิ่นอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ไคอยู่เดี๋ยวนี้มีหลานเพิ่นมาช่วยนะพี่น้องหลานเพิ่นก็ มาช่วยเหลือเพิ่นอยู่ก็ไคอยู่ค่ะบ่มีคนช่วยอีหลียังว่าเพิ่นสินั่นเนาะ แต่นี่ก็ข้อยก็มาอยู่บ้านเกือบสองเดือนแหละพี่น้องถามว่าสิไปอีกบ่ ก็สถานการณ์สิคือสิบ่ได้ไปง่ายดอกพี่น้องอยู่บ้านไปก่อนนี่แหละเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็เฮ็ดงานจักจักบ่อน จักจักบ่อนลืมเลยเนาะเพราะว่าบ่อนได้ก่อนบ่อนได้หลังก็ลืมแล้วฮู้แต่ว่าไปเฮ็ดงานบ้านก่อนล่าสุดก็ไปขายตื้อฮวนน้ำเจ้นี่ อยู่มาหกปีอยู่ในนี่นานที่สุดไปเฮ็ดงานบ้านก็แค่ได้เดือนเดียวใกล้หันก็ บ่อนละหกเดือนบ้างบ่อนละปีกว่าบ้างบางเดือนก็บางบ่อนก็บ่ฮอดเดือนก็มีพี่น้อง ประมาณนั้นแหละบ่อนข้อยเฮ็ดงานก็เนาะ ที่โอ้ยเห็นบ่พี่น้องกว่าสิมีทุกอย่างมีหันมีนี่ส่ำนี้ก็ บ่ได้ง่ายๆเนาะ ข้อยเฮ็ดงานอันเก็บเงินแท้ๆนี่อยู่นำเลานี่ห้าหกปีนี่ก็ ทั้งหมดน่ะ ห้าหกปีนี่ก็เก็บเงินเพื่อสิได้หันได้นี่ เริ่มแรกไปแรกๆตอนยังโสดน่ะก็ให้พ่อให้แม่เนาะแต่พอมีครอบครัวแล้ว ก็เฮาก็หาเป็นของตัวเองไปสิหั้นนะ เริ่มแรกนี่คือแบบตะกี้หา นะอันเงินเจาะสร้างบาดาลก็บ่มีตะกี้หามีแต่ไปหาบเอาน้ำอยู่น้ำสร้างบ่อนอื่นพู้หาบมาเทใส่เองใส่อุไว้นะพี่น้อง แต่พอได้ไปกรุงเทพนี่ แต่เอื้อยเพิ่นไปก่อนเนาะเอื้อยเพิ่นก็ตะกี้ตอนเอื้อยเพิ่นบ่ได้ไปแฮงกะเต็กมันยังก็บ่มีนำเขาเฮือนหลังนี้ก็บ่ทันได้มีพี่น้องอยู่เฮือนแม่เฒ่าที่เพิ่นยกมื้อน่ะแหละพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นนะบ่อนนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่แถวเฮือนแถวนี้เนาะ บัดนี้ก็เอื้อยเพิ่นไปกรุงเทพก็ซื้อเดินในนี่นะพี่น้องซื้อน้ำกระเจ้า ซื้อแล้วก็มาปลูกเฮือนหลังนี้พอเอื้อยเพิ่นไปกรุงเทพหลายปีค่อยใหญ่ค่อยก็ไปตามหลังบัดนี้ ไปตามหลังก็ซอยกัน ซอยกันอันต่อเติมเฮือนออกให้พ่อให้แม่แหละถังทรงถังสร้างแล้วก็เงินใช้ ก็ส่งให้เพิ่นแต่ละเดือนละเดือนสองคนเอื้อยน้องเนาะอัดข้อยนี่สิบ่ได้หลายส่ำเอื้อยดอกเพราะว่าเอื้อยเพิ่นไปหาก่อนเพิ่นก็สิหาได้หลายกว่าข้อยนะ เฮือนตอนแรกเก้าเสาบ่ได้มีหยังจักดีเดี๋ยวนี้คือ คือไปหาเงินซอยกันก็ต่อเติมเอาทีละเล็กละน้อยแหละพี่น้องก็ประมาณนี้แหละ ส่วนถ้าอยู่กับบ่าวจอนแล้วข้อยก็ หาเงินมานี่แหละ หาเงินมาจักจักปีเลยเนาะ เพื่อสิได้ส่ำนี้เฮือนอันยังบ่ทันได้แล้วอันนี้นะของข้อยเองนะพี่น้องก็บ่ได้ง่ายๆมีพี่น้องว่าบ่มีเงินบ่ได้มีดอกพี่น้อง เพื่อสิได้ส่ำนี้โอ้ยมือข้อยนี่ เปื่อยลอกออกคุมือคุมือแบบว่าหนังมันลอกออกมันเปื่อยนะบ่จักถูก แสบออกร้อนนำได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้ำแกงข้าวปรุงใส่หมักพริกใส่หยังหั้นเนาะเฮาล้างถ้วยล้างจานน้ำยาลงจงลงจานคันสิใส่ถุงมือมันก็บ่สะดวกเพราะหยัง เพราะเวลาใส่ถุงมือปั๊บ จักหน่อยแล่นขึ้นเสิร์ฟจักหน่อยแล่นขึ้นหยังต้องล้างมือตลอดนะพี่น้องเฮาเช้าล้างจานแล้วผัดขับกะว่าถ้วยถ้วยบ่วงมันทันใส่แล้วก็คว่ำไว้แล้วก็ล้างมือให้สะอาดเช็ดมือแห้งแล่นไปแล่นมาอยู่มันก็เลยแบบ มันบ่สะดวกใส่ถุงมือนะแบบ มันต้องใช้ความไวนะคือข้อยเฮ็ดงานนี่ก็ต้องไวอย่างเดียวอีกใครตือฮวนนำเพิ่นนี่เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล่นหันแล่นนี่อยู่หั้นนะ มันผู้เดียวเฮ็ดมันก็ต้องใช้ความไวอีก ก็ต้องเฮ็ดไวๆคือแล่น แล่นนี่ได้แม่นสิว่าเฮ็ดเบื่อยเบื่อยอยู่บ่ทันแนวน่ะพี่น้องเอ้ยผู้เดียวเฮาบ่ให้เจ้เพิ่นว่าเออเพิ่นก็ว่า เพิ่นกับพ่อเพิ่นก็ยื่นให้อยู่เงินพิทรงพิเศษว่าสงสารข้อยว่าเห็นข้อยอยู่ผู้เดียวแล้วก็อยากซื้อใจข้อยไว้แน่พี่น้องซื้อใจข้อยไว้ บางทีก็ลักให้เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ แม่เพิ่นก็เป็นคนที่คือว่าแหละเนาะคนมีอายุอะนะพี่น้องก็สิบ่น เพิ่นก็รักให้ รักให้ซื้อใจข่อยไว้สิข่อยก็อยู่นำเลาก็เห็นเลาใจดี งานหนักงานหยังแล้วก็มันเป็นอิสระแหน่เลิกงานมาก็บ่ายสองอยากไปไสก็ไป ก็เลยอยู่ได้มาฮอดปัจจุบันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ออกจากหั้นนี่แหละมาอยู่บ้านนี่เนาะ มาจากกทม มาจากน้ำลาวเฮ็ดงานน้ำลาวแหละก็มาอยู่บ้านเกือบสองเดือนเท่าปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องอยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก เฮือนก็คือเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเก็บโฮมมากับบ่จอนเพื่อสิได้สำนาเฮือนก็เนาะเริ่มแรกก็คือเฮาเว้านั่นแหละหาให้พ่อแม่ก่อนพอพ่อแม่มีหันมีนี่แล้วก็ เฮามีครอบครัวเฮาก็หาเฮ็ดเฮือนเฮาเองบัดนี้หั้นนะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละชีวิตอันประสบการณ์ทำงานกทมของข่อยก็ได้ เฮ็ดงานก็แต่ละบ่อนก็อยู่ได้บ่เฮิงมีอยู่บ่อนนี้แหละบ่อนปัจจุบันนี่เฮิง งานหนักกว่าบ่อนอื่น แต่ว่าอยู่ได้ดนเพราะเป็นอิสระเจ้าของก็ใจดีแน่เนาะ แต่ก็อยากซอยเลาแน่เลาบ่มีผู้ซอยนะ ก็ประมาณนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยบางคนบอกว่า อยากฮู้เนาะว่าเฮ็ดงานอีหยังแน่ว่างๆเล่าประสบการณ์ให้ฟังแหน่เด้อว่าเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้สะพรก็เล่าให้ฟังเลย คลิปนี้ก็สิจอขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งให้สะพรแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันในคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้อง ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อที่เข้าให้กำลังใจสะพรเนาะพี่น้อง ขอโตลาไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง